คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเค สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่องตอง3 Channel นะครับ ก็อยู่กับเกมเดิมนะ Sugar Rush นะครับ ค่ายสล็อต PP นะครับ Pragmatic Play นะครับ วันนี้เรามีทุนมาประมาณ 4,000 บาทนะครับ ก็ เลือกซื้อ free spin bet 10 บาทนะครับ bet 10 บาทก็ซื้อ 1,000 นะครับ 1,000 ก็ได้มา 10 รอบนะครับ เกมนี้ผมเล่นมาน่าจะ 3-4 วันได้นะครับ บวกทุกวันเลยนะครับ สำหรับสายซื้อฟรี ใครมีเกมอะไรเล่นก็ลอง ขอแนะนำมาเล่นเกมนี้ดูนะ เกมนี้ถือว่าโอเคนะครับ ฟรีในฟรีไหม ผมเล่นจะได้ไม่ได้กำไรมากนะครับ มากสุดผมน่าจะกำไรประมาณ 2,000 กว่าเกือบ 3,000 นะฮะซื้อไป 1,000 แต่ว่าได้เกือบทุกรอบนะครับ ทุกครั้งที่ซื้อฟรีนะได้เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้ได้เซนซีนะครับ ขึ้นมา 1,600 เลยนะครับช็อตเดียว ลงมาหัวใจสีส้มลงมาตรงคูณพอดีนะครับ อ่ะกำไรแล้วนะกำไร606 บาทนะครับ มาขอต่ออีกนะครับ ลงตรงที่มันคูณหน่อย ได้โอ้โห600ได้ตรงที่คูณพอดีนะครับเซนเซมาอีกแล้วนะ ตัวนี้ไม่ค่อยแพงนะครับแต่ว่าได้เยอะเพราะว่าคูณเยอะนะครับ765นะครับ765มาตอนนี้กำไรประมาณ 1,500 แล้วนะครับได้มาเพิ่มอีก 2 รอบสุดท้ายนะครับ ตกมาตรงที่มันคูณหน่อย โอ้โห 2 รอบสุดท้ายแทบจะไม่ได้อะไร โอเครอบนี้กำไรมา 1,541 บาทนะครับ เดี๋ยวขอลองหมุนดีกว่า หมุนสักรอบนะครับสัก4 รอบนะ พอดีเราจะเหลือประมาณ 5,500 นะครับ แล้วผมว่าจะซื้อฟรี1 รอบนะครับเบ็ด10 บาท น่าจะไม่เข้านะ โอเคเดี๋ยวซื้อฟรีอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ถ้าไม่บวกหรือว่าบวกน้อย ยังไงก็ได้กำไรเพิ่มนะครับ ยังไงก็ได้กำไรมีแต่จะได้กำไรน้อยลงนะเพราะว่ารอบแรกเราบวกมา 1,500 นะครับ โอ้โห ตัวแพง2ตัวนะครับ แต่ไม่มีคูณสักตัว มาเร็วเกินนะครับ สีแดง ได้สีแดง โอ้โห ยาว แตกดีมาก แต่ว่ามาเร็วเกินนะ ยังไม่มีตัวคูณเลย มาเร็วก็ดีนะ สะสมตัวคูณไปเรื่อยนะครับ มันน่าจะได้นะ ได้สีม่วงนะครับ สะสมตัวคูณ เหลืออีก5รอบนะครับ ได้ดาวสีเขียว มา ขอแค่แตกนะครับ น่าจะไม่ขาดทุนนะ เพราะว่าเราเริ่มมีคูณนะครับ เริ่มมีคูณนะ สูงสุดคูณ16นะครับ ได้มา300แล้วนะครับ 378 บาทนะครับ ขาดอีก700นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันลงตรงคูณพอดีนะ ได้มาอีก200นะครับ ได้อีก190นะครับ คำนวณผิด มาตรงที่คูณพอ เฮ้ย โอ้โห มา ตัวแพงด้วย คูณ64เซนเซมาอีกแล้ว 1,000 นะครับ ได้ 1,600 มา 1,050 นะครับ รวมกับ ตัวที่แตกมารอบแรกนะครับ 1,600 โอ้โห พอคูณเยอะแล้วมันไม่แตกให้เลยครับ รอบนี้ก็กำไร 618 บาทนะครับ โอเค ซื้อ2รอบได้กำไรประมาณ 2,000 นะครับ ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะหมุนให้มันเหลือ 6,000 นะ ถ้าเข้าฟรีก็ถือว่าเป็นกำไรเพิ่มนะ ถ้าไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่ 6,000 นะครับ เพราะว่าเรามีทุนมา 4,000 นะครับ มาแตกมาให้อยู่นะ แต่ว่าแตกน้อยเกินนะครับ อีก5รอบนะ ถ้าไม่เข้าก็ยอมครับผม สีชมพู มา ได้อีก43 ตัวสีชมพูเนี่ยน่าจะแพงสุดนะผมว่า รองมาก็จะเป็นหัวใจสีส้มนะครับ แล้วก็ดาว โอ้โห อีก4รอบนะครับ ถ้าไม่เข้าก็พอ รอบสุดท้าย โอเค วันนี้ก็ซื้อไป2รอบนะครับ รวมๆกันก็ได้กำไร 2,000 พอดีนะครับ ก็สำหรับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาเกมใหม่ๆเล่นดูนะครับ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดีครับผม
世界で一。